สวัสดีค่ะ มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้จะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหานะคะ มาดูตัวชี้วัดของเรื่องนี้นะคะ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และศูนย์นะคะ มาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหานะคะ ป้าพรขายไข่ไก่ได้ สามร้อยหกสิบห้า บาท ลุงสมชายขายไข่เป็ดได้เงินมากกว่าป้าพร หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ลุงสม ลุงสมขายไข่เป็ดได้เงินกี่บาทนะคะ เรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งนะคะว่าโจทย์กำหนดอะไรนะคะ โจทย์กำหนดป้าพรขายไข่ไก่ได้เงิน สามร้อยหกสิบห้า บาท แล้วก็ลุงสมขายไข่เป็ดได้เงินมากกว่าป้าพร หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่าลุงสมชาย ลุงสมขายไข่เป็ดได้เงินกี่บาทนะคะ ต่อไปนะคะ ป้าพรขายไข่ไก่ได้เงิน สามร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ส่วนลุงสมขายไข่เป็ดได้เงินมากกว่าป้าพร หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะคะจำนวนเงินที่ลุงสมขายไข่เป็ดได้นะคะ นักเรียนดูนะคะ เราจะมาหานะคะว่าลุงสมขายไข่เป็ดได้เงินกี่บาทนะคะ แล้วก็หาคำตอบด้วยการบวกนะคะ เราก็เอา สามร้อยหกสิบห้า บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะต่อไปขั้นตอนที่สามเป็นขั้นตอนการลงมือทำนะคะ ก็คือเรามาแสดงวิธีทำนะคะ ก็คือป้าพรขายไข่ไก่ได้เงิน สามร้อยหกสิบห้า บาทเป็นตัวตั้งนะคะ เสร็จแล้วเราเอาลุงสมขายไข่เป็ดได้เงินมากกว่าป้าพร หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทเป็นตัวบวกนะคะ แล้วก็มาหาคำตอบก็คือลุงสมขายไข่เป็ดได้เงิน เราก็มาบวกกันได้เงิน สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท คำตอบคือลุงสมชายขาย ขอโทษนะคะ ลุงสมขายไข่เป็ดได้เงิน สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ ตรวจคำตอบโดย ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ก็คือเอา สามร้อยหกสิบห้า บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบสอง นะคะ แล้วเราก็เอา สี่ร้อยเก้าสิบสอง ลบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบสอง จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เป็นขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนในการตรวจสอบนะคะ ต่อไปนะคะ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ถิงถิงมีเงิน สี่ร้อยห้าสิบสาม บาท ซื้อกระเป๋ากระเป๋าราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ถิงถิงเหลือเงินกี่บาทนะคะ เราก็ทำความเข้าใจโจทย์นะคะ ก็คือว่าโจทย์กำหนดอะไรนะคะกำหนดว่าถิงถิงมีเงิน สี่ร้อยห้าสิบสาม บาท ซื้อกระเป๋าราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาท โจทย์ถามนะคะ ถิงถิงเหลือเงินกี่บาทนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการวางแผนนะคะ ก็คือถิงถิงเหลือเงินกี่บาท เราหาคำตอบด้วยการลบนะคะ ก็คือเอา สี่ร้อยห้าสิบสาม ลบ สองร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สามเป็นขั้นตอนการลงมือทำนะคะ ก็คือถิงถิงมีเงิน สี่ร้อยห้าสิบสาม บาทเป็นตัวตั้งนะคะ ซื้อกระเป๋าราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทมาเป็นตัวลบนะคะ ถิงถิงเหลือเงินกี่บาทเราก็ลบกันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะคะ ตอบถิงถิงเหลือเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สี่นะคะ เราก็เอา นะคะตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ก็คือเอา สี่ร้อยห้าสิบสาม ลบ สองร้อยห้าสิบเก้า เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ และเอา หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บวกกับ สองร้อยห้าสิบเก้า ได้เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบสาม นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ทีนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ เก้าสิบสี่ ข้อ สอง ใหญ่นะคะ ทำข้อที่หนึ่งนะคะ วันนี้นักเรียนทำแค่หนึ่งข้อนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ เช่นนะคะ เดือนมีนาร้านหวานไอศกรีม ขายไอศกรีมได้ สองร้อยห้าสิบเจ็ด แท่ง เดือนเมษายนขายไอศกรีมได้มากกว่าเดือนมีนาคม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แท่ง เดือนเมษายนร้านหวานไอศกรีม ขายไอศกรีมได้กี่แท่งนะคะ มาดู การแสดงวิธีทำนะคะ เดือนมีนา นะคะ ร้านหวานไอศกรีม ขายไอศกรีมได้ สองร้อยห้าสิบเจ็ด แท่ง นักเรียนเอาไปตัวตั้งนะคะ แล้วก็เดือนเมษาขายไอศกรีมได้มากกว่าเดือนมีนา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แท่ง เรามาเป็นตัวบวกนะคะ แล้วก็เดือนเมษายนร้านหวานไอศกรีม ขายไอศกรีมได้ เรานำมาบวกกันก็จะได้เท่ากับ สามร้อยแปดสิบสอง แท่งนะคะ คำตอบคือเดือนเมษายนร้านหวานไอศกรีม ขายไอศกรีมได้ สามร้อยแปดสิบสอง แท่งนะคะ งานวันนี้คุณครูให้แค่หนึ่งข้อนะคะ นักเรียนฝึกทำนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดี